สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดรักต่างวัย
ตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่
มุกดาหาร ริมโขง
เบิง เบิงด้านหลังเบิงเอ่อวิวด้านหลังนะครับ เห็นปะ
พู้นพู้นสะพานมุกดาหาร
เห็น สะพานมุกดาหาร
คนหลายเนาะ
สะพาน สะพานข้ามขัว
แม่น
และที่ที่เป็นไฟแสงแสงไฟนี่ครับคือเป็นไฟ
ไปสะพาน
สะพานนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อ่า อ่าจุดชมวิวหรือว่า อ่าข้างฝั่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 งของนะครับ
ฝั่งโขง
อ่ะจะมาทางพี่จะมาทางพี่
ระหว่าง
นะ
มุกดาหาร สะหวันนะเข่
นี
ต
ด้านด้านซ้ายมือของเราก็คือ แม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้เรากำลังย่าง
แม่น เรา
ย่างหาแนวกินนะครับ
แม่น
หาแนวกินก่อนโอ
เบิ่งทางใต้คนบักหลายหลายหลาย
้ เบิ่งข้างใต้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งพาเบิ่งวิวจักหน่อย นะครับ ชมวิว
คนบักหลายหลาย
อ่า อันนี้เป็นสะพานนะครับ สะพานที่ข้ามไป อู้เดี๋ยวถึงมาเบิ่งทางเนี่ย จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ที่นี่นะครับ บ้านร้านนี้คนคือมากินดีแท้มิน เขากินอิหยังโอ้กินเนื้อย่างเหรอกินชิ้นดาดไปย่างไปเบิ่งจักหน่อย
เนื้อย่าง
ย่างไปเบิ่ง อันนี้
ยาวพู้น ฮอดพู้นล่ะ
คุณยาวๆเขาจะย่างไปสุดก่อนนะครับผมยังยังบ่ได้กินเนาะ
ฮึ แม่น
โอ้โหบรรยากาศ
มีกุ้งย่างพร้อม
อืม
นี่ลงทางใต้ก็มีจุดชมวิว
อ่าลงตั้งแต่เดินยกขึ้นภาพเป็นภาพมุมสูงกันเบิ่ง นี่นะครับโอ้โหสวยๆแล้วก็มีอุโมงค์ไฟนะครับนี่ เป็นในอุโมงค์ไฟไปเฮา ย่างไปเบิ่ง เมนู อ่าส่วนมากก็เจ้าจะมานั่งกินเนื้อ สิ้นเนื้อย่างกันเนาะ
เนื้อย่าง มีย่างกุ้งพร้อม
อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นชุดเนาะ
บ่รู้
อืม โอ
อะ คนห้ลายเนาะ
นี่นี่นี่
น่าจะแม่นร้านนี้
อ่าเป็นน่าจะเป็นอ่า
เอ๊จุ่มหมูกระทะ
บุฟเฟ่ อ่าร้าน อ่าจุ่ม
โปรโมฟัน โปรโมชันสองแถมหนึ่ง
จุ่มมุมโขง สองแถมหนึ่งอ๋อซื้อสอง สองแถมหนึ่งเขาไม่รู้ว่าชุดเท่าไหร่ นะครับ
<laughs>
สองแถมหนึ่ง
นี่ ร้านนี้ล่ะ
ก็ร้านเดียวกัน
แม่นแล้วก็ บ่รู้
อ๋อ อ๋อ
บ่รู้ว่าราคาเท่าใด
สองแถมหนึ่งแต่ไม่บอกราคานะครับไปย่างต่อ
ที่นั่งอยู่ไหมจ๊ะ ปอเปี๊ยะทอดมันปลากายจ้า แหนมกุ้งเด้อป้าแหนมกุ้งเด้อจ้า
ครับ เสียงเพลงก็มีตึมตำตึมตำโอ้มึงนี่คือประดับไฟ
ได้ที่นั่งหรือยังจ้าหมูกระทะจิ้มจุ่มยำส้มตำและหลอกหลอกร้อนหมูกระทะหลอกหลอนแต่ชื่ออาหารไม่เคยหลอกหลอนค่ะ
เขาให้ใส่หมวก <laughs> ก็เดินดูก่อนนะคร
ร้านนี้ไม่อร่อยัไม่คิดตังค์ด้วยค่ะ
บ
คือหลอกหลอนหมูกระทะจ้า
โอ
จ้ะ
อร่อยจนแสงออกปากเลยนะ
้
โอ
คะร้านนี้เลย
้
โอ้ครับ
ค่ะ หลอกหลอนหมูกระทะนะจ๊ะอยู่ที่นั่งก่อนก็ได้โต๊ะด้านบนซุ้มด้านล่างใช่ของเราห้องน้ำก็อยู่ด้านในอาคารใกล้ๆร้านนี้ไม่อร่อยไม่กระตังยืนยัน
เดิน อ๋อ หลอกหลอนนะครับ
หลอกหลอนหมูกระทะจ้า
อ๋อ
เจ็ดสิบเก้าร้อยสิบ
หลอกหลอน <chuckles>
ร้อยเก้าสิบเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้า
หลอกหลอน โอ้คนเต็มเลยนะครับผม คนเต็ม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 
อืม เป็น เป็นชุดบ่หรือว่าเป็นเป็นคนบุบุฟเฟต์เนาะ
อ่าบุฟเฟ่ร้อยเก้าสิบเก้า ใช่คนละ
ร้อยเก้าสิบเก้า
ก็ใช้ได้นั่นนะก็เอเค หมูกระทะเห็นไหม
เดี๋ยวเราย่างไปสุดเบิ่งก่อน
ย่างไปสุดก่อนนะครับว่ามันจะมี
จำชื่อจำชื่อได้
หลอกหลอนปะ
หลอกหลอน
โอ้โห
บุฟเฟต์ <chuckles>
แต่อาหารไม่หลอกหลอนนะนี่โอ้ อันนี้ไม่บอกราคาเนาะ อันนี้จะไปกินห้องแอร์ก็ได้
นั่งได้นะคะแวะดูก่อนได้พี่เป็น
แม่น
ครับ
บุฟเฟ่ต์ก็มีเป็นชุดก็มีแล้ว
ขอเดินดูก่อนนะ เดินชมก่อนยังไม่เคยมา
จ้ะ
<laughs> อันนี้ห้องเต้จิ้มจุ่มหมูกระทะ
บอกที่แพงอ่ะ
จะเอาไปทั้งหนาอย่างเดียวเลยนะครับ
<chuckles>
ไปฮอดมังตึมตึมคนละจังค่อยจะเช่าอันนี้ชุดละสองร้อยมิล สองแถมหนึ่ง
อา สองแถมหนึ่ง
สองแถมหนึ่ง
อ๋อ <chuckles>
อ่าติดกันกับข้างนอกเลยเนาะ นะคะจิ้มจุ่มหมูกระทะส้มตำยำอาหารตามสั่งบุฟเฟ่ก็มีนะ
เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะ โอ้โห
อืม
พระเทืองเสียงทั้งนั้นคือดังเนี่ยมัน
เออมีเครื่องเล่น อ่า หม้องโดด <chuckles>
ของของเล่นเด็กน้อย
เด็กน้อย
อ่ะ เด้งดึงเด้งดึง
เด้งดึ๋ง
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงโอ้เด้งดึงนะครับ
อืม ป๊าโถ ยาวไปฮอดพู้นเดะ เจ้าย่างไปไหวอยู่บ่
ยาวๆอ่ะไว้ไว้ไว้
<chuckles>
อันนี้มีมีเพลงแล้วก็
เบิ่งเหือ
เบรกนิดนึง อ่าตอนนี้ก็ลงไป ก็มีเพลงด้วยนะครับก็จะสุดแล้วโอ้นะครับเกือบสุดแล้วนะครับผม อ่าคงจะเดินวนกลับไป ไปกินอะไรร้านอะไร เกือบสุดนะครับ <laughs> ย่างกลับ
สุดแล้ว บัดนี้ย่างกลับไปกินแล้วบัดนี้
อ่ะไปหากิน ชมวิวที่พูนนะครับสะพานน้ำโขง
บ่กลับก่อน <chuckles>
โอ้ ครับกล้องกัน นั่นนะครับ สวรรณเขตพูนไฟแจงๆไปสุดสุดสะพานนะครับ อันนี้เลี้ยวพอเห็นเห็นแต่ไฟนะครับ
เบิ่งทางพู้น สะหวันนะเขตไฟแสงสีบักหลายหลาย
อ่ามองไปทางฝั่งพุ่นนะครับโอ้นสวรรณเขตนะครับ
พู้น
โอ้นกว้างนะครับใหญ่นะครับอ้าวเพลงอ่า อ่ะเดินกลับนะครับ คลิปพิเศษอีกนะครับ กับพิเศษทุกคลิปเลยเนาะ
<chuckles>
<laughs> อันนี้คุณ มีเพลงนะครับนี่อันนี้ดนตรีสดร้านนี้ดนตรีสด
มีเพลง
ย่างไปเรื่อยๆนะครับผม
หัวยองมาเลย
ไปเรื่อยๆตอนนี้เวลา เอ่อหนึ่งทุ่มพอดี
อันนี้ผู้ใหญ่ร้อยแปดสิบเก้า
ยังค่ะ
ชิ้นละสองร้อยจ้า อันนี้มีโปรให้นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
อืม
และทานแบบ
สอง เดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้ ยังติดใจอีนอีนั่นอยู่
ฉันพูดว่าดีๆให้เนาะกระเทยเนาะ
<laughs> อี อีกระเทย
<chuckles>
แต่ว่าคนคนนั่นหลาย
อยู่ทางใต้มันก็มี
เออก็ก็เต็มอยู่
ทางใต้มันคัก
อยากจะไปพุ่นแล้วไกลไกลใกล้ใกล้ริมโขง
แม่น
อ่าไฟนะ เบิ่งเบิ่งไฟไฟที่เป็นไฟเนี่ยมันก็แล้วแต่ร้านนะ
แม่น
บางร้านร้านที่เป็นอ่า ร้านที่เป็น อ่าอุโมงค์ไฟ อุโมงค์ไฟก็แล้วแต่ร้านเขา ร้านร้านใคร ก็จัดใครจัดมันนะครับอันนี้ครับ
นี่อันนี้เลยหลอกหลอนฮอดแล้ว
หืม
แม่นบ่ นี่ แม่นบ่ หลอกหลอน
อัน
<chuckles> แม่นแม่นแล้ว
ฮะ
ใช่แล้วอันนี้นี่แหละอือ
เหรอ
แต่พี่ก็เชื่อเขาเลยอะนะ
อ๋อเอาเลยไหม เข้ามากินที่ร้านหลอกหลอนอีหลีนะครับ ร้านหลอกหลอน จะเป็นบุฟเฟ่ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อือหือ เป็นผักไปเลยนะครับ โอ้โห ของกินนี่มีสาหร่ายมีปูมีหอย โอ้โห นี่ เห็นไหมครับมีกุ้งก็มีตัวบักใหญ่ อ่าเป็นยังไงครับพี่น้อง เนี่ย เพื่อน ตักมามีกุ้งมีบักบึกเลย นะครับ อันนี้จานนี้ใส่แล้วมีน้ำจิ้มมีสองสูตรนะครับ
มีหลายหลายสูตร นี่ เบิ่งอันมีอันอีกระปูพร้อมไปไสละ
กระปูก็มีเอ้าเยี่ยวปูข่อยบ่ได้เอามาเด้
มี ข้อยเอามาสองตัว
ไม่จำกัดเวลานะครับอ่า
แม่น
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับกินเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ
แม่นนี
ถ้าเป็น่อ่า
อีกระป
อีกระปู
ู ตัวหนึ่ง
อืม
ข้อยเอามาสองตัวนี
เอามาสองตัว
่
ถ้าจะค่อยกินไปเรื่อยๆนะครับ
อืมแนวมัก
ค่อยกินไปเรื่อยๆ
มีมีแต่แนวถูกตา
แล้ว จุดชมวิวพุ่นอ่ะพุ่นด้วย บรรยากาศอยู่ข้างอืม ข้างสะพาน จุดชมวิวสะพาน ตอนนี้ รอมันสุกนะครับบังแรกอันนี้ยกแรก ยกแรกแหกมันขึ้นห้านเรียบร้อยนะครับ
อืม
ในขณะนี้เวลา
ทุ่มครึ่ง
หนึ่งทุ่มกับ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกนาทีนะครับ ชมสะพาน สะพาน มุกดาหารนะครับอยู่ที่ฝั่งของมุกดาหาร ชิวๆให้กำไรชีวิตตัวเองนะครับ
แม่น
ครั้งแรกที่มานะครับครั้งแรกที่มาแล้วก็มา นั่งกินจักหน่อยบรรยากาศทั่วทั่วไปก็มี นี่แหละครับก็คือเนื้อย่างเป็น ที่หลายที่สุดนะครับ เนื้อย่างเกาหลีนี่ เยอะที่สุด
ร้านนี้ก็คือชื่อร้านว่าจั่งใด
อ่าหลอกหลอน
หลอกหลอน
ร้านหลอกหลอนแต่อ่าอะไรนี่กันเขาว่า อ่า รสชาติไม่หลอกหลอนนะคะว่าท่านเขาว่า
อืม เว้าเป็นเป็น
เราเป็นครับ
ลูกค้าแม่ค้าก็ได้
อ่ะมาจวดกันเลย ต้องจะสุกละไป อะไรสุกบ้างมาจวดจวดนี่ครับ บุฟเฟ่โอ้ยเติมบิ๊ก อ่ะ ปิดก่อน อาหารสุกๆดิบๆ ก็ประมาณ ห้าร้อยเนี่ยแหละครับ
แม่น
รวมน้ำเนาะ
น้ำต่างหากบ่
ใช่น้ำน้ำน้ำแยกอยู่แล้ว
อืม
ติดติด หมัวเขาขวมซะละ
ใจเย็น ๆ ค่อยกินค่อยไปว่าซั้น
มันก็หนาเนี่ยเอ้าต้มเอาซะ หนาแล้วก็ต้ม มันอยากลงต้มเลย
อืม
มากินตอนนี้นะ ลองเบิ่ง นะครับ แซ่บๆน้ำกันครับ
เจ้าถ่ายแล้วไปนี่
ยัง ยังบ่ทายยังบ่ยังบ่ปวด
ไข่ลูกเป็ดไหมคะใบละสิบบาทไหมคะ ไข่ลูกเป็ดไหมคะใบละสิบบาทค่ะ
ก็จะมีแม่ค้านะครับ อ่า แม่ค้าที่เพิ่นเฮ็ดอาหาร แล้วก็มาย่างขายเนาะครับ มาย่างขายต่างหาก เมื่อกี้มีฮอดจุ่มเอ่อจิ้มจุ่ม
เนื้อ
จิ้มจุ่มเนื้อ
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้ซอยจุ๊เมื่อกี้น่ะ
ร้อยบาท จิ้มจุ่ม
ซอยจุ๊ร้อยหนึ่งว่าซั่น
ซอยจุซอยจุ
ซอยจุ๊หนึ่งร้อย ค่อยๆกินไปเรื่อย
กิน บ่ได้ บ่ได้
ๆบ่ได้มีเวลา
จำกัดเวลานะครับ กินไปเรื่อยๆไม่จำกัดเวลา ค่อยกินไป กินอ่า กินหลายมันกินรีบมันอิ่มเร็ว มีเสียงเพลงแว่วๆนะครับ
อืม ทางพู้นก็มีไฟอยู่สะหวันนะเขต
พุ่น สะหวันนะเขตก็แสงไฟรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยมก็น่าจะมีอั่น น่าจะมีอั่น
คนลาวก็มา
ฝั่งโขงคือกัน
มา อั่น ข้ามมากินอยู่ดอก เอา อั่น กุ้งมาต้มเลย เอ้อ บ่แม่น ไอ้นี่นะ
บักหอย
อืม
อีกระปู
เว้าก็บ่ถูกจักเทื่อเนาะ เราก็ดาย <laughs>
เจ้าแล้วว่าบ่ถือผู้เดียว
บ่ถูกจักอัน
กะเตอกะเติง
<chuckles> กินปู
มีปูมีหมึกมี หลายๆอย่างนะครับร้านเนี้ย
แม่น แต่ว่าเราไปกินแต่ละเทื่อมันบ่มีแบบนี้จักเทื่อเนาะ แม่นบ่
แม่น ตั้งแต่อยู่อั่น
มีแต่สามชั้น
อยู่บ้านเหลื่อมก็บ่บ่มี
บ่มี บ่คัก
แสดงว่าซุ่มพนักงานพนักงานเขาเนี่ยเขาเจ้าเนี่ยหนักอยู่เด้
หนัก
คนเยอะหนักในในในช่วงเนี้ยช่วงหัวค่ำ
แม่น
เพราะว่ามันเดินขึ้นเดินลงมา
แม่น
ย่างต้องย่างขึ้นย่างลงบันไดนะครับ ที่เป็นบันไดแบบนี้ไหมครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ชั่วโมงกว่าผ่านไปครับ
<chuckles>
<laughs> ชั่วโมงกว่าผ่านไปยังว่าในเลือกในแล้วนะครับยังเอามาเติมอยู่เพิ่นนะยังยังอีกอยู่นะครับอันนี้จะมากินหอยครับ อันนี้กินหอยหอยแครงก่อน เดี๋ยวหอยอื่นค่อยว่ากันทีหลัง
หอยแม่นหยังหอยอื่น
หอยอื่นจัก <laughs>
ปูแม่นหยังก็กินเบิดแล้ว
มีปูมีกุ้งมีหอยหอยมีหลายแบบมีฮอดหอยเสฉวนโอ้ปูมีฮอดปูเสฉวน
ปูเสฉวนบ่
ปูเสฉวนที่มันอยู่นั่นถอยหลังเขาในหอยเห็นไหม <laughs> มันเอาหอยไปเป็นบ้านมันแต่ว่ามันตัวมันเป็นปู
บ่
มีขาไต
อืม มันน่าจะเป็นหอยขมมั้ง
อันนี้กุ้งมีนะเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งโตกุ้งพุ่นนะมีแต่โตบักใหญ่นะครับ อันนี้เราจะมานั่งเอ่อ กีกุ้งต้มกุ้งต้มปูกินเล่นนครบักหอยแครงนะครับนี่น้อยหอยหอยแครงแล้วก็จะปิดท้ายด้วยหมากอ่าส้มแล้วก็บักแตงโมนะครับผมอยู่ที่บรรยากาศอ่าคนนะครับบรรยากาศอ่าข้างข้างริมโขงของสะพานนะครับสะพานมิตรภาพไทยไทยลาวทั้งพุ่นเป็น
สะหวันนะเขต
สวรรณเขตนะครับเมืองสวรรณเขตครับไฟแจ้งจ้าไปทั้งพุ่นนะครับสองชั่วโมงผ่านไปครับพี่น้อง
<chuckles>
มึงเริ่มมูนี้จากเกือบไปละ
<clears throat>
มูนี้จากนี่จากเกือบไป
เอ้า ก็เพิ่นมานั่งก่อนเรานี่
เดินมานั่งก่อนเท่าเนาะ
แม่น
อ่าขณะนี้เวลาสามทุ่มกับสิบห้านาทีนะครับผมมาเบิ่งเบิ่งนะเบิ่งเสียดมัน
กินเผื่ออยู่แล้ว <chuckles>
อันนี้มันจะเฉพาะอ่าเป็นอ่ากุ้งเป็นหอยนะครับเป็นกุ้งเป็นปูเป็นหอยอย่างที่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 เปลือกมันนะ
มันเปลือกมันหนา
ที่เปลือกมันบาดนี้ก็
แม่น จ้า
อัน เป็นยังไง อิ่มบ่ ฮะ
อิ่มจนง่วงนอน
จนง่วงนอนอุ้ยเนาะ ด่านเขาเจ้าก็สิปิดแล้วล่ะเนาะ
ปิดแล้ว
ปิดแล้วนะครับ
บ่มีรถ
สามทุ่มกว่าแล้วก็คือเป็น อ่ารถรถ
สี่ทุ่มบ่เดะด่านนี้น่ะ
จักแล้วรถก็เซาแล่นแล้วเด้
แต่ว่ารถเริ่มน้อยอะ
สี่ทุ่มหรือสามทุ่ มรถเริ่มหน่อยนะครับรถก็บ่ใครเที่ยวเที่ยวด่านครับ อ่ะ เตรียมแล้วก็อันตัวบัดนี้ นะครับเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนสำหรับมื้อนี้เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ผมครับมินดาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สบายดี